คุณแม่เชื่อเรื่องพญานาคบ่ครับ ไปพอไป สาหัส ครับผมหนองคาย EP 3 วันนี้เราอยู่กันที่ วัดถ้ำเพียงดินครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศแบบ เลี้ยวๆเลยนะครับ เบิ่งไปพร้อมกันเลยครับว่า เราจะเห็นอิหยัง ก็เห็นไปนำกันนี่ครับ ถึงแล้ว ถ้ำเพียงถ้ำดินเพียง ตำบลผาตั้งอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ครับผม เดี๋ยวเรารออีก สักครู่ครับ ต้องรอผู้นำทางเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังนำอีกคณะหนึ่งลงไปอยู่ครับ เดี๋ยว รอบต่อไปเราต้องรอจัก ครึ่งชั่วโมงนี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าข้างในสิเป็นจั่งใดครับ บ่ <laughs> ญาติอยู่ทางในอยู่ครับตอนนี้ โอ้ย
Test นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับท่านใดที่มีจุดประสงค์นะครับที่จะเที่ยวลงนะครับผมชมถ้ำนะครับสำหรับท่านที่พร้อมนะครับถอดรองเท้า
เอาละครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไป เบิ่งนำกันครับบัดนี้
นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่าน
ว่าข้างในจะ
ยืนต่อแถวนะครับที่หน้าปากถ้ำนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เรา
เป็นยังไง ถ้าเบิ่งครับผม
จะได้เช็คจำนวนแล้วนะครับสำหรับท่านที่พร้อมนะครับเรียนเชิญทุกท่านยืนต่อแถวที่หน้าปากถ้ำได้เลยนะครับ
ประตูเมืองไปแล้วนะครับแล้วผ่านประตูเมืองไปแล้วก็จะเดินแบบสบายนะครับ ก่อนลงนะครับ จะมีตู้ร่วมบริจาคทำบุญก่อนลงอันนี้ของหมู่คณะของท่านครอบครัวของท่านคณะละ100 บาทนะครับ แล้วก็เดินทางออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ ก็จะมีศูนย์ค่าบริการนะครับนำทางของไกด์ต่างหากซึ่งจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับผู้ที่ชมถ้ำแล้วออกมานะครับ วางสายพานทองตรงนั้นครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เป็นจิตอาสา
เดี๋ยวขาไปก็ว่ากันใหม่
ก็เปิดไฟโทรศัพท์ด้วยนะครับ บางเส้นทางออกก็จะไม่เยอะนะครับ
มาไหมครับบ่ไปอีหลีบ่ <laughs> มา
ได้
โอ้ยท้องเสียบ่ต้องไปนะครับในนั้นบ่มีห้องน้ำ
ไกลมันกลับขึ้นมาลำบาก
นี่ให้ประตู เดี๋ยวรอ จะใส่แว่น
ครับครับ
ย่อย่อย่อซ้ายย่อ
อือหือทางเข้ามัน โอ้โหแค่ทางเข้าก็สุดยอดแล้วครับ แคบมากครับแคบมาก
นั่งหน้าห้ามตก
<laughs>
มัวแต่ถ่ายรูปไม่ทันเพื่อน
อื้อหือ
หลายๆที่เลย
ห้ามตกเลยอ่ะ
ก้มต่ำนะครับห้ามตดนะ
ห้ามตดนะระวัง
ไม่เป็นไรเราอยู่ใต้ทาง
น้ำเย็นมากเลยครับ
โอ้โหสุดยอด มีไฟไหมข้างหน้า
เห็นไหมครับเห็นไหม
เราไม่มีไฟนะ
ไฟฉายไงโทรศัพท์
เราไฟแบตเหรอ
ดูครับคุณผู้ชมครับ
ไฟแบตเหรอ
ส่วนนี้จะเป็นทางเข้านะ ผมต้องลอดก่อน
ไฟแบตอยู่
โอ้มัน แคบมากเลยครับ แคบมากครับ จุดนี้เราต้องลุยน้ำนิดนึงนะครับ
เองนี่เอง
อื้อหือ
นี่
ต่อขอบกันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ซะแล้ว เป็นเขยใหญ่ได้ไง
โหดูดิ สุดยอด เฮ้ยหันหน่อยหันหน่อย หันหน่อย สุดยอด
นี่ไอ้ที่อันนั้นเขาไปยากลำบากคนนี้
ครับผมไอ้บริเวณข้างในนี่มันสี เย็นๆครับ
คนไม่ค่อยเต็มร้อยเข้ามายาก
นี่เป็นเสาศาลาพันห้องนะครับ เสาศาลาพันห้องครับ เดี๋ยวเราตาม คณะไปครับ ไกด์เตือนว่าอย่าออกนอกเส้นทางนะครับ ต้องตามไป นี่ครับเสาศาลาพันห้องครับ โอ้สาธุ มองไปสวดทั้งคุณครับผม
ค่าการรอคอย
สุดยอดครับผม
ใช่ไหม
อันนี้ ผมเบิ่งแล้วบ่ได้ บ่น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์ ครับ ไม่น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์ครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
สำหรับท่านไหนนะคะที่มีเศษเหรียญนะคะ พกเศษเหรียญมานะคะเชื่อกันว่านะคะท่านนะคะสามารถนะคะวางเศษเหรียญนะคะหรือหยอดใส่ตู้บริจาคก็ได้นะคะเชื่อกันว่านะคะเป็นการนะคะทำบุญต่อยอดนะคะ
น้ำเย็นมากครับ อากาศก็เย็นครับนี่
ทำบุญต่อยอดนะคะเรียกทรัพย์สมบัตินะคะเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าท่านเองนะคะ
นี่ครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งตรงนี้มันคล้ายๆนี่เป็นก็ยังห้อง
ที่สามนะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีแท่นหีบสมบัตินะคะมีแท่นหีบเงินหีบทองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่พกเหรียญมานะคะเชื่อกันว่านะคะเรานะคะสามารถนะคะทำบุญต่อยอดนะคะนำเหรียญนั้นนะคะมาทำบุญต่อยอดนะคะเป็นการเรียกทรัพย์สมบัตินะคะเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าท่านเองนะคะ
รอยเลื่อยนะ
เดินวนคนละหนึ่งรอบนะคะเดินวนนะคะ ค่ะเดินตามหมู่คณะนะคะ วนคนละหนึ่งรอบนะคะวนซ้ายออกขวานะคะ และเส้นทางต่อไปนะคะสำหรับท่านไหนที่เดินวนเสร็จเรียบร้อยนะคะ หยิบโทรศัพท์ของท่านนะคะขึ้นมาเปิดไฟฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเส้นทางข้างหน้านะคะไฟฟ้ามันดับนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราทยอยเดินทางนี้นะคะ
ใส่
ค่อยๆเดินนะคะ
ใครมีแสงบ้าง
ยาวๆใส่เยอะๆหน่อย วางเหรียญเลย
ไปไหนเอาไป
โอ้ร้องแล้วอ่ะแล้วเขาจะไปได้ไหมอ่ะ
เริ่มเหงื่อแตกครับ
ร้องคือผ่านไม่ได้นะ
ข้างหน้าเริ่มผ่านไม่ได้แล้วครับ โอ้โห แคบแคบมากนะ ตอนนี้เรา กำลังจะ ไปดูห้องธิดาพญานาคนะครับ พร้อมครับพร้อมครับ
เอาเลยนะไปเลยนะ
ค่ะ
นิดนึงนะคะ ตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะสำคัญนะคะ จุดที่5นะคะพญาช้างสามเสียนนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะ ทุกท่านจะได้คลานนะคะ คลานไปทีละหนึ่งท่านนะคะ
คาน
แล้วเธอจะ
คลาน
เปลี่ยน
คานครับ
ไปครั้งไม่ได้
เธอจะผ่านไหมเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะเขามาถูไถ่หมดแล้ว
สุดยอดครับ
เขาดูตัวแล้วพี่ว่าพี่ต้องผ่านได้ ใช่ กระเป๋า
คนตัวใหญ่นะ
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวไปอีกครึ่งทางก็จะถึง ทางออกแล้วครับ จุดนี้เราต้องคานครับ เราต้องคานไปครับพี่น้องครับจุดนี้
คนที่เป็นไกด์
สาหัส เอาการอยู่จุดนี้ครับ
เขาไม่รอเขาไม่รอหรอก
ไปก่อนแล้วก็มารับกระเป๋า
เออ ไม่เธอไปก่อนไป
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไปถึงตรงนั้นเรา
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ทหารเก่า
โอ้โห นึกว่าเอาถ้ำนางนอนก็ว่ายากแล้วนะ
ใส่เสื้อมาผิดสีวะเนี่ย
นะ เออพอดีกับเสื้อสีขาว
โอ้โห
ได้
ใส่เสื้อมาผิดสีไหมเนี่ย
ดูสิ แฟนจะไปยังไงล่ะนะ
เมย์ป่ะ
กระเป๋าส่งตามมา
ไม่ไง
เดี๋ยวไปนั่ง
โอ้
นั่งพักเหนื่อยนะคะ
เหนื่อยจัง ได้ไหม
เดี๋ยว
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แป๊บนึงเด้อข้างหลัง
ครับครับ
ระวังลื่นนะคะ
จุดนี้เราต้องคาน
เดี๋ยวเขาไป
หรือว่ารอดครับต้องรอดไป
ได้แต่
ต้องใช้ ความสามารถนิดนึงครับชุดนี้ เอาละครับเหลืออีก3คน
เหลือประมาณกี่ท่านคะ
อีก3ครับ
3ค่ะ ค่ะค่อยๆมานะคะ
ไปพอไป
ก้มหน้านะคะก้มหน้าชิดซ้ายนะคะตะแคงซ้ายมานะคะ
โอ้
ตะแคงซ้ายมานะคะตะแคงซ้ายมานะคะ ใช่ค่ะตะแคงมานะคะ ระวังหัวนะคะเดี๋ยวไปนั่งพักเหนื่อยรอนะคะที่จุดข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราที่รอแป๊บนึงนะคะ
โอ้โห
อันนั้นท่านสุดท้ายไหมคะ
ครับ
น่าจะเหลือ4ท่านนะ
อันนั้นใช่ไหมคะ
ข้างหลังผมน่าจะ4หรือ5เนี่ย
ครับ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะค่อยๆมานะคะ
โอ้โหผ่านมาแล้ว
เส้นเราหนึ่งเลย
สุดยอดครับ
ระวังหัวนะคะ ไปก่อนก็ได้ค่ะ เหลืออีก3 จุดนะคะ
หมดแล้วครับ
ระวังหัวค่ะ
อยู่นี่นะ
คะ
อยู่นี่
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อบ่
ดีนะอย่าให้ใจหายนะ
ผ่านได้ฉลุย
ลุงต้องอยู่ท้ายแล้วลุงจะช้าเหรอ
ไป
แจ้งนิดนึงนะคะเพราะว่าจุดตรงนี้
สุดยอดครับ
เสียงมือตรงนี้นะคะเอามือของตัวเองนะคะเข้าวางแต่สัมผัสนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอนะคะเกี่ยวกับสติปัญญาความรู้นะคะหรือว่าแสงสว่าง
โชคมีลาภวันนี้หน่อยนะคะ
คะ
ตั้งได้ด้วยตั้งแต่จริง
จัดเลยงั้น
สาธุ
สำหรับท่านไหนที่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ
ใช่แล้วจะถูกกลุ่มเหรอ
นี่
มาเป็นกลุ่ม
โอ้พระเจ้าช่วย ให้ตายเถอะพระเจ้า
เฮ้ยเจ้ามือส่งหวย
จับใจเลย
ว่าเขาต้องจัดเป็นชุดๆ
เชิญทุกท่านนะคะเข้ามานะคะกราบไหว้กราบลานะคะห้องสุดท้ายนี้นะคะเรียกกันว่าห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะคะ กราบไหว้กราบลาก่อนขึ้นจากถ้ำก่อนออกจากถ้ำนะคะ หรือกราบขอขมาด้วยก็ได้ค่ะถ้าระหว่างทางนะคะเราส่งเสียงดังไปหรือว่ารบกวนอะไรไปนะคะ
สาธุ
กราบไหว้กราบลาก่อนนะคะ
ลื่นนะครับตรงนี้
ไกด์เข้าวันละกี่เที่ยวเนาะไกด์เนาะเนื้อหุ่นดีจังเลย ออกทุกวัน
ไปพอออกไป
ทางออกปีนบันไดนะคะระหว่างที่ปีนนะคะระวังหัวกับหลังชนนะคะกราบไหว้กราบลาก่อนนะคะ
ถึงทางออกแล้วครับ
ครับเราให้เขาเดินไปหรอกให้ไปหมดเลย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ใจแรงนะพี่ ลดเหล้าลดบุหรี่
ขึ้นไปเพื่อนจับน้องหน่อย เพื่อน
เดี๋ยวออกไปนี่เผา
ดีไหมดีไหม
ดี เผาผลาญดีมาก
จับได้ไหมอยู่ได้ไหมได้ได้นี่
เออ
สุดยอด
มากับร้านเหรอลุง
ครับ พูดเพราะจังนะลุง พูดเพราะจังเลย
ไป
เราก็ยังไม่ได้ปีนี้เนาะปีนี้ด้วยนี่ สุดยอด ต้องออกว่า
ไปครับ โอ้โหครับ
ทำอะไรอย่าทำเร็วทำช้าๆมันจะได้พาเรียบงาม
พี่ไม่บอกจะไปถ่ายดูรู้ว่ามุดยังไง เอาอีกก่อน ดูสิ ถ่ายขึ้นมา
มันสวย ดีแล้วถ้าลงไปพี่จะได้
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับ ต้องมาลอง ด้วยตัวเองครับผม ครั้งหนึ่งเราเคยพิชิต ถ้ำดินเพียง จังหวัดหนองคายครับ โอ้ ถือว่า สำเร็จไปอีก ที่หนึ่งครับผม โอ้ยเหงื่อแตกเลยครับ ครับผมสำหรับ EP นี้คือ EP 3นะครับ หนองคาย EP 3ก็ ขอ จบการถ่ายทำ ไว้เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามต่อไปครับว่าจะมี EP 4บ่ หรือว่าจะเป็น EP สุดท้าย ของหนองคาย รอติดตามรับชมครับผม ขอบคุณที่ Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ
ใช่ไหม